นะมันชอบนั่งหน้าพัดลม ป้าฉีดตรงนู้นด้วยค่ะ ฉีดตรงประตูด้วย พาเพลินยังคงหากินอยู่อีกอะเก้นไปดูน้องที่น้องทำไม อะไรอย่างนั้น เดินหนี ไอหมามอมไอหมามอมที่พาแพนด้าอยู่นี่อาละวาดเห่าโวยวายแล้ว เห่าโวยวายแล้วไอ้มอม ไทเกอร์ไม่ได้ออกมานะคะอยู่ในบ้านนะเก้นออกมาตัวเดียวนะ เอาไปเก็บเอาไปเก็บแล้วเราไปเก็บเดี๋ยวเปียกน้ำ ไปชามไปเก็บ ห่วงชามเหรอกลัวพี่เก้นขโมยเหรอ กลัวพี่เก้นขโมยเหรอ ไม่มีรางวัลให้เก็บเฉยๆ ทำอะไรจะเอารางวัลหมดเลย อีตัวนี้นี่ฮะอีตัวแสบนี่ไม่มีอย่าแม่ถอดชุดให้ร้อนแล้วเข้าใจ ไม่มีรางวัลค่ะแม่ไปหาพี่เก้นดีกว่า น้อยแบ๊วเนาะเนาะไอ้แบ๊วเนาะ สงสัยน้องใช่ไหม ว่าน้องทำไมอะไรนักหนามาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันไม่ยอมเล่นกับหนูใช่ไหม พาเพลิน ไปวนเวียนอยู่แต่ขนม วนเวียนแต่กับขนม ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว พ่อบักเก้นบักเก้น บักชิเก้นชิเก้นคือ4 ขวบนะคะ ตุลาเนี้ยจะเต็ม4 ขวบพอดีแม่โอไปย้อนคลิปดูนะถ้าจำไม่ผิดคือตุลาเนี้ยจะเต็ม4 ขวบ ที่แม่โอเจอตั้งแต่แรกๆที่ตัวเล็กๆแล้วมาวิ่งหน้าบ้านอ่ะมาวิ่งหลอกล่อแพนด้าน่ะ แหน่แน่ทำเป็นเป้ายิมนาสติกลีลา อ่ะจมตูดอีกแล้ว เออเฮ้ยดูหางนี่ ให้กินไม่ได้นะปลาเขาไม่ให้หรอกนะของปลาเขา ให้กินของเขาสองตัวนี้ก็ยืนดูเฉยๆ พาเพลินไปถอดเสื้อป้าถอดเสื้อให้ลูกหน่อยค่ะ โอ้โหเก้นไม่ใช่ของเก้นไม่ใช่ของเก้นลูกกินไม่ได้อ่ะ ถอดเสื้อถอดเสื้อหน่อยร้อนแล้ว ขาอีกข้างหนึ่ง ตึงเอามาซักเลยตัวนี้เพราะว่าฉี่เลอะ เก้นอย่าขโมยนะ มาเอาเพลินเอาเสื้อมาให้แม่
เอาเสื้อให้แม่
เอาเสื้อมาให้แม่ เอามาเอาแล้วไม่ต้อง กลัวไม่ได้รางวัลอีตูดหมึก ใช้อะไรต้องได้รางวัลหมดเลยเอาถอยอ่ะไป